อืมพี่อันเล่นเกม พี่ส่งท่าหัวใจให้ได้ไหม
ฮะ
พี่ส่งท่าหัวใจให้ได้ไหม
ภาพหัวใจ
ใช่ท่าหัวใจ
ส่งไงอ่ะ
อยากเอาอยากได้มาตั้งนานแล้วพี่ อยาก ผมอยากได้จริงๆค่ะพี่ ช่วยส่งให้ผมหน่อย เดี๋ยวอื่นมา เดี๋ยวเดี๋ยว
First blood.
โอ้โห พี่อ่านส่งท่าหัวใจให้หน่อยได้ไหม
อ๊อฟ
เยี่ยม นี่แหละคนที่เราใฝ่ฝัน ดีเลยพี่ พี่จะเป็นพี่ของผมอย่างดี
Ace!
ส่งภาพหัวใจส่งไง
699เพชรนะพี่ไหวไหม
ตอนนี้ยังไม่มีเพชร เลยอ่ะตอนเนี้ย
I can take you all by myself. I need nobody.
ตอนนี้ยัง ไม่มี
Let's go again.
อะไรนะพี่
ตอนนี้ยังไม่มีเพชรเลยอะพี่ใช้หมดไปแล้วเนี่ย
พี่มีเพชรกี่เพชรอ่ะ
ตอนนี้หมดแล้วใช้ไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ แล้วพี่เติมยังไงอ่ะพ่อแม่พี่ให้เติมเหรอ
ไม่พี่เติมเองพี่หา
อ๋อผมก็อยากเติมเหมือนกันอ่ะ ถ้าซื้อผ้าหัวใจได้ผมจะไม่อ้อนใครอีก เดี๋ยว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  ไอ้นี่ยิงบ่อยเกิน ทำไมเสียงพี่แหลมจัง
ไปนะ
First blood. Double kill.
ไม่อยู่ไหนวะ
Triple kill.
พี่ผมฆ่าไปสาม โอ้ฆ่าไป3 คิวเลย ไอ้พวกนี้ พี่อันเปิดไมค์หน่อยครับ เอาพี่อันเงียบละ พี่อันมีแฟนยังเนี่ย ทำไมเสียงพี่แหลมจังพี่อันมีแฟนยัง
First blood.
โอ้โหย ทำไมมันลำบากยากเย็นแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ยิงตามติดว่ะ พี่อันกับพี่อ๊อฟเอาเลยมันเจ็บแล้ว
Double kill.
นี่โคตรเท่ พี่อัน ไม่มีเพชรเหรอเนี่ย แล้วพวกพี่เติมกันเท่าไหร่วะเนี่ย เราไม่รู้ว่าพี่อันเติมเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆแล้วพี่อันเติม10,000ไปขึ้นไป เพราะว่ามีพามสี่เพราะว่าพามสี่ต้องเติม10,000เพชรใช่ไหมทุกคน ใครมีพรีเมียมสี่ขอเยอะนะ ยังไม่พอพี่อันมีซองหิมะ นักสะสมเหลือเกิน
First blood. Double kill.
อุ้ยมีปัญญาซื้อโทก้อนได้ไงเนี่ย ไม่มีปัญญาเกินชิ้นหนึ่ง พี่อ่านหนังสือสมัยไหม พี่อ่านซื้อปืนสมัยไหม พี่อ่านซื้อปืนสมัยไหมพี่โอ้โห
พี่ไม่ซื้อแล้วเนี่ย
พี่อ่าน ซื้อสมัย ดีดีดีแบบนี้ดี เราใช้สไนเหมือนกันเลยพี่ แต่กี้พี่อ่านเปิดไมค์แต่ไม่พูด พี่วนไปวน
First blood. Double kill.
อุ้ยชนะว่ะ